อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาล 1/1 ห้อง kru da ทุกคนเลยนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้เราจะเรียนในหน่วยของกลางวันและกลางคืน ในวันนี้ kru da จะให้นักเรียนเรียนรู้ในเรื่องของความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืน ว่ามีข้อแตกต่างอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่ากลางวันกับกลางคืนมีข้อแตกต่างอย่างไร นักเรียนลองสังเกตภาพที่คุณครูให้ดูสิคะว่ามีความแตกต่างอย่างไรบ้าง เก่งมากค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนในเรื่องของความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืนกันนะคะ ในช่วงเวลากลางวันก็จะมีดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้น ดวงอาทิตย์ก็จะทำหน้าที่ให้แสงสว่าง ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจน และความร้อนที่แผ่มาจากดวงอาทิตย์ก็จะทำให้โลกของเราอบอุ่นนั่นเองค่ะ ในช่วงเวลากลางคืน เมื่อดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้า เราก็จะเห็นดวงจันทร์และดวงดาวแทน อุณหภูมิก็จะลดลง อากาศก็จะเย็นลงนั่นเองค่ะ นั่นก็คือความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืนนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถสังเกตได้ง่ายๆ เลยก็คือ ในช่วงเวลากลางวันก็จะมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ และในช่วงเวลากลางคืนก็จะมืด และจะมีดวงจันทร์และดวงดาวปรากฏอยู่บนท้องฟ้านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืน kru da ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ วัสสลามค่ะ